ถ่ายรูปคู่เดี๋ยวยังมี
คือไปพระรามสองมันมีทุกเลขพี่ไม่มีเลขเก้า
เอาเหรอ
เวรกรรม
ต้องปักยังไงอ่ะปักแบบนี้
นี่ผมจะเรียงนี้ไง
ไม่มีอะไรเลยไม่ได้เป็นอะไร
19ไว้ตรงไหน
เก้าไว้ข้างหน้า
19ปักที่หน้าผากก่อนปัก
เนี่ยลูกเนี่ย
มาช่วยกันเรียง
อุ้ย ถ่ายคลิปด้วยอ่ะรู้เหตุการณ์เราหมดเลยอ่ะ
ต้องเชียร์ติดขอบสนาม
โอ้ยยังไม่ลงน้องไม่รู้หรอก แล้วน้องก็
เก็บไว้เผาได้เอามาถ่ายหน้าตัวเอง
ต้องมาด้วยกันคนเดียวแกไม่ได้มากับเขา
ตายแล้ว
บัตรใครอ่ะเมื่อกี้บัตร
Happy birthday
ไอ้จอยมันตลกมันไม่ได้บอกฉันมาแต่ว่ามีบัตรคนเราคนอื่นไม่ได้แลก
มันยาวแค่ไหน
คนที่ไม่มีบัตรประชาชนต้องแลกบัตร
B I
อะไรไม่เข้าใจ
R
เพราะพวกเราไม่ได้เอาบัตรมาไงผิดคีย์ผิดคีย์ผิดคีย์แต่แรกแล้วจะใครได้75
ให้
ใครได้75เลยปะ
ก็ต้องปักทีๆเลยหรือไม่ก็ต้องปัก happy อันนึงแล้วก็ birthday ตรงนี้
มันไม่มีที่ปักแล้วรูปเนี้ยเต็ม
ได้อยู่นะเรียง
75ก็ไม่ได้
เออ
ปิด
เลย
ไม่หาอะไรอันนี้เลขอะไร
เอาตายแล้วหาให้เจอแล้วใช่ปะ
เปิด75ไง
เฮ
มือสั่นมือสั่นทำไมเนี่ย
ไม่ต้องสั่น
แล้วก็ถามตัวเอง57
Happy birthday
save save
ระวัง
แม่ฉันแบบนี่เดี๋ยวเพื่อนเราไปทำงานที่ไปถ่ายรูปแบบ
ทำงานจ้าดีนะหลัง
ไม่ได้ทำงานอะไรนะ
เดี๋ยวเป็น birthday หน่อยที่ว่าหน้า
มีนะมีเครื่องแบบ
จุดข้างหลังไม่ตอนบ่ายไปจริง
มีการลงไปจริงๆก็
ตอนบ่ายไปบางกอกโพส
อ๋ออยู่ไหนอะบางกอก
พระรามสี่
ไปงานแต่งเปล่าไปงานแต่งเปล่า
วันไหนล่ะ
บอกโพสอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ชุดเดี๋ยวไปถามว่าคนไหนแต่งงานฉันจะไปด้วย
มือสั่นทำไมเนี่ย
ไปถามให้
ตกลงได้คิวไหมพี่ไนท์ไม่ได้ถามอ่ะเดี๋ยวร้อยเลยวันนี้ก่อนเดี๋ยวเขาเรียก
เอาแล้วไม่กลับไปเอารถ
ไม่ใช่เขามีไอ้นี่ไงเขาทัวร์คืออุบิเหตุไงเขาแกรมมี่เขาบอกไม่อยาก
เหมาไป
มีเปลี่ยนด้วย
อะไรนะ
ไม่ที่วันนั้นเขาบอกไม่ให้ไปเพราะว่าแกรมมี่มา
ที่ไหน
นั่นไงที่สอง
ไปอยู่ที่